โอเคครับ สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมมาอยู่ในเกม San Andreas นะครับผม พบกับ ซี เจ Gang Grove Street นะครับผม วันนี้ผมจะพามาทำวิธีเชือดคอนะครับผมแบบนิ่มๆนะครับผม อันดับแรกต้องวิ่งหาคนก่อน เราเจอแล้วนะครับผม อันดับแรกต้องกดย้ำๆที่จอยสติ๊กนะครับผมสองครั้งแล้วผู้เล่นก็จะย่อ อันดับที่สองเล็งไปที่หัวแล้วก็กดมีดเลยครับผม เชือดคอแบบนิ่มๆสไตล์ ซี เจ นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกครั้งครับ อันดับแรกเราต้องฆ่าแก๊งคู่อริก่อนนะครับผม ผมเรียกว่าแก๊งม่วงนะครับผม ผมจำชื่อแก๊งไม่ได้ไม่ได้เล่นนานนะครับผม ฆ่าฆ่าไปก่อนครับ มันมันจะมายิงเราครับ โอเคครับ ผมเห็น ผมเห็นเป้าหมายที่จะฆ่าแล้วนะครับผม ก็คือกางเกงแดงนี่นะครับ กดย้ำสองรอบแล้วก็กดล็อกเป้าแล้วก็กดลูบมีดเลยครับ เพราะว่าจะได้เชือดคอ เรามาถึงทะเลกันแล้วนะครับผม ผมจะทำที่ทะเลให้ดูอีกครั้งนะครับผม เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ ผมเห็นคนเดินถอดเสื้อครับ นี่แหละครับ ผมเล็งไว้แล้ว กดสองครั้งที่จอยสติ๊ก แล้วก็กดล็อกเป้า แล้วก็กดมีดครับ เรียบร้อยครับ เชือดคอนิ่มๆ ตายเลยครับ ผมจะทำให้ดูเป็นรอบที่สี่นะครับผม คนนี้แหละครับ กดย้ำๆ กดล็อกเป้าแล้วก็ เรียบร้อยครับ โอเคครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ทำให้ดูเพียงเท่านี้นะครับ เปลี่ยนบรรยากาศเกมมาเล่น จี ที เอ คิดถึงวัยเด็กนะครับผม เดี๋ยวผมทำคลิป eFootball สองพันยี่สิบสี่ ให้ดูเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ